บอกมือให้นักแข่งหน่อยกดเอฟบอกมือให้นักแข่งหน่อยครับ
โอ้ อะไรอ่ะ
มัน มัน เฮ้ย มันตาย
พี่ต้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ขวานี้ขวานี้
ไอ้ควาย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
มันก็รู้อยู่ว่านั่งกับกูก็ต้องเข้าปั๊มแม่งก็ยังมานั่ง
เฮ้ยไอ้โจ๊กขอมันมันพี่บังขอมันมัน
ขึ้นมาดิพี่บังขึ้นมาดิ
มาขึ้นแล้วเนี่ยเป็นไรอ่ะ
พี่ไปรีบพี่ไปรีบเปิดเพลงมาพี่ไปรีบเปิดเพลงหน่อยครับแบบมันเลย
พี่บัง ขอมันมันไอ้โจ๊กขอมันมันให้เพื่อนกูหน่อย
นี่ผมเหยียบ
ใจเพื่อนพี่หน่อยขอแบบมันมันสัสสัส ชอบมันมันน้อง เฮ้ยโจ๊กมันว่ะ โรงพยาบาลก่อนนะโจ๊กโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อน
ดิบไปทีนึงดิบไปทีนึง
ดิบแน่เหรอดิบแน่เหรอนี่แน่นอนว่ะโจ๊ก
แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
เฮ้ยโจ๊กไอเด็ก
ไปนอนพร้อมกันเดี๋ยวสตีฟเหงา
ได้ได้ได้
ไปไปกำดวน
ของจริงครับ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 
เด่น
ใส่มาโจ๊กนี่
อ่าโอเคเอามา
จังหวะกระตุกมาโดนเลย
กูว่าอยู่เที่ยม
นิดนึงนิดนึง ขวดไงมันเป็นขวดแบบกลัวนะเว้ยมันแผลลึกนะเว้ย
เขาเรียกว่ากดดันแบบต่อเนื่องครับแบบนี้ กดดันแบบต่อเนื่องครับกดดันแบบต่อเนื่องครับกดดันแบบต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราไปให้ดูไว้ตีดูไว้แล้วหน่อย
มานี่มาผมเปิดให้เราไปมานี่ผมเปิดให้มา
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห กูอีกแล้วกูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
เพื่อนเพื่อน
พี่บังเอามันพี่บังเอามัน
ลงมาลงมาลงมา
จักรจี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 โอ๊ย
คิดดิ โทษโทษ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิเอาดิปนเลยปนเลยปนเลย
มันมาแบบไม่ให้
ไม่เพิ่งรู้อย่าเพิ่งห่วงรู้ตีก่อนตีให้หมดดิฮัลโหล
มันเอามันมาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะ หมัดจักรจีกูกำลังจะมา
มาดิ
อุ้ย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 เอาใครยิงกู
อะไรเนี่ย
ซ้ำต้อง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 ซ้ำครับ
อะไรอะไร
ไต่ซ้ำไต่ซ้ำ
โจ๊ก
ตายตายตายอะไร
น้อยจักรจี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 โอ้ยใครทำอะไรผมมา
โจ๊กโดนขี้
กูโดนขี้อีกแล้วอันเนี้ย
โอ้โห
นี่นี่ไม้ไม้ไม้นี่เขาเล่นกันอย่างนี้ไม้เนี่ยโจ๊กมาแล้วโจ๊ก
โอ้ย
โจ๊กมาแล้ว
ไม่ได้ตีเลยครับไม่ได้แทงเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโดน คือทำไมเพื่อนต้องเป็นคนตีกูไม่เข้าใจ
เอาดิ
โอ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะเฮ้ยอย่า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 โอ้โหโดนนะอีทันไอ้สัตว์เอ้ย
ใครยิงลบวะ
อ๋อเขาให้เขาให้ซ้อมมาแล้ว
ไอ้นายเป็นพี่น้องกันปะ
เฮ้ย
ครับใช่แล้ว
ขับไปไหนอะขับไปไหนอะ เฮ้ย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 ชิบหายแล้วทีนี้ตายตายกันหมดออกเร็ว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 ตายกันหมด เหี้ยเหี้ยเฮ้ยตัวหลุดทางซ้ายตัวหลุดทางซ้ายเอาตัวหลุดทางซ้ายตัวหลุดทางซ้ายโอ้โหโดนรถชนตายสัตว์เลย เหี้ยแม่งโคตรแม่งโคตรเดือดอ่ะ เฮ้ยกูอยู่บนรถนะเหรอ ไอ้สัตว์ใครขับเนี่ย คุณรถไปดีกว่าไปดีกว่าไปดิเอ้าไอ้สัตว์ใครยิงกูเนี่ยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มึงลงมานี่มึงลงรถมาดิไอ้เวรเอ้ยลงมาลงมาดิลงมาดิ
ควายโจ๊ก
แม่งยิงกูไอ้เวรเอ้ย ไอ้สัตว์แม่งยิงกูเฮ้ยมึงเอาไงมึงเอากูบายสัตว์เอาเปล่า แม่งเฮ้ยมึงเอาเปล่าวะเฮ้ยมึงเอาเปล่าแม่งยิงกูอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยยิงกูอยู่นั่นแหละ มึงเอาไงมึงลงมาดิยิงกูอยู่นั่นแหละเบี้ยตัวมึงลงมาดิ
ไปยิงตามไปยิงตามไปยิง
ไอ้โจ๊กโจ๊ก
ไม่ตอนเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว มึงยิงกูอีกดิมึงยิงกูอีกดิเอามึงยิงเอาไอ้ตัดมันตั้งไม่ไม่ไหวแล้วไอ้ตัดมานี่มาเอามานี่เอามึงเอามาเอามึงเอา เอาแม่งนี่ไอ้ตัดยิงกูไม่เอามา มา
พังไหม
เอา มึงยิงกูใช่ไหม เอาแม่งดิตัดยิงอยู่นั่นแหละ เอามันดิแม่งยิงอยู่นั่นนะเอาแม่งดิ โอ้ยแต่คนต้องไม่ผม ผมลั่นผมลั่นก่อน เอามันพี่ชมพูเอามัน
ตีหัวเลยจ๊ะ
ไอ้เหี้ยช่องเราแม่งโคตรบันเทิงคอนเทนต์จัดจัดไอ้เหี้ยคอนเทนต์เหี้ยคอนเทนต์เหี้ย โจกโจกเอามันพี่ชมพูเอามัน โอ้ยโดนยิงโดนผมโดนยิงผมโดนยิง นี่ไงสไลด์หลบเหรอ
ลงลง
ไอ้พี่จมูกผมเองหลบหลบหลบโอ้โห
ลงตี
ยิงกูเหรอฮะมึงยิงกูใช่ไหมตีกูยิงยิงกูจังเลยจับมันนี่
เก็บมาจกจกมาไปตำรวจมาแล้วไอ้ลุงกระจกไอ้ลุงกระจกจกแล้วอย่าแย่งกระจก ไปจกไป
ไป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 
เอาดิอะไร
ลงไป
เฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวหมดแล้วลงหมดแล้วบัง
ขึ้นอะไรเตะแม่งดิเตะแม่งดิ เอาดิอะไรเตะเตะเปล่ากูไม่เตะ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 
คนละ
มึงมา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
อยากเล่นบ้างอยากเอาบ้าง
เฮ้ยขวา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 บ้านแล้วเฮ้ยขวาบ้านแล้ว
ขวามาขวามา ไอ้เรือมาช่วย
ระวังตกตึกระวังตกตึกระวังตกตึก
ตายมึงจะตาย
อะไรมึงรู้ว่าเพื่อนมึงจะตาย
ใครทำเพื่อนใครทำเพื่อนไปเล่นปัดไม่แน่มึงถอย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 เลย
เดี๋ยวดีดิ โจ๊ก
ฮะ เฮ้ย
โจ๊กไอ้ควายเอ้ยกูลงมาปล้นกูลงมาปล้น
นี่พี่บังพี่บังเราไป พี่บัง
พี่บังห้อยแหละพี่
พี่บังเราไปดูข้างล่างดีกว่าพี่บังเราไปดูข้างล่างดีกว่า
เลยไงวะ
พี่บังเราไปดูข้างล่างดีกว่า
เออมึงมาเพลเลย
แป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอาหลังเอาตัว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 หลัง
เฮ้ยกินพื้นที่ไว้สวย
โอ้โหเอาไปก่อนเลยเม็ดแรกเอาไปก่อนเลยเม็ดแรกเอาไปก่อนเลยเม็ดแรกเอาไปเม็ดที่สอง
เรียบร้อย เรียบร้อย
ใช่อุ้ยเอาอะไร ผมยังไม่ได้เล่นเลยเจ้าผมหน่อยเจ้าผมหน่อย ไอ้เหี้ยกูล้มอย่างไวเลยไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะมันเยอะไปอะมันเยอะไป
ไอ้โจ๊กเล่น
โอเคผมเองเดี๋ยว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 ผมเอง
เก็บเก็บ stamina เก็บ stamina เอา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 
ไม่เจ็บใครเลยไอ้เหี้ย
เข้าที่หัว
ตำรวจมาตำรวจมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้ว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 ย
หนีหนีหนีก่อนตำรวจมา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 
ไม่มีตำรวจอ่ะไม่มีตำรวจอ่ะ ไม่มีตำรวจอ่ะไม่มีตำรวจอ่ะโอ้โหยังแหลกโอ้ยังแหลก ยังแหลก เอาอีกแล้วตีผมอีกแล้วเพื่อนตีผมอีกแล้ว
ตำรวจมา
ไม่มีตำรวจอ่ะ
หลัง
ไม่มีตำรวจอ่ะแหลกกูก็เล่นกูไม่ไหวแหลกกูก็เล่นแหลกผมก็เล่นผมไม่ไหวแล้วแหลกผมก็จะเล่นผมไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยตะมก
ไม่ได้เพื่อนเราไปไหนเยอะวะชุบที่มีใบ
ไอ้จ้า
เขาเรียกว่าดิฟหลบ ดิฟหลบคนแรก
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนขอร้องขอร้องขอร้อง
ไม่โอ้โหทำไปโอ้โหพี่บุญเรืองเต็มหลังผมเลยพี่บุญเรือง
วิลเลียมสู้สู้วิลเลียมวิลเลียมสู้เขา
ว้ายไม่โดนไม่โดนอะไรไม่โดนอะไร
พี่ลี่พี่ดำ
มึงต่อยกู
มาดิมาดิมาดิสไลด์เหรอสไลด์เหรอ
ตำรวจจบ
ไม่ให้ปั๊ม
ลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมา
มาดิมาดิ
ต่อ
มาดิ
ปั๊มปั๊มไม่จ่ายปั๊มไม่จ่ายปั๊ม
จัดปั๊มเลย
กูปั๊มพี่มืด
เดี๋ยวกูปั๊ม
โอ้โหมันเล่นอีกแล้ว
มาดิเฮ้ยหลบระวังโดนหัวระวังโดนเรียงไง โอ้ยเอาไปสองเอาไปสามยังไงไอ้มันล่วงแล้วมันล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ มาดิมาดิ
มาดิ
เฮ้ยมันจะสนับมือ ขอโทษครับเดี๋ยวผมช่วยพี่เดี๋ยวผมช่วย มาดิมาดิมาดิครับจักรตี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 อะไรมากอดตอกแต่งไล่ตาล่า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 โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บขึ้นมาให้เล่นหน่อยได้ปะจุ๊บขึ้นมาเล่นหน่อยดิ ช่วยด้วยช่วยจองด้วยช่วยจองด้วย